Gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
วันนี้นะครับเรามาพูดถึงโซ่ฝึกสุนัขนะครับ หลายๆคนเนี่ยถามผมว่าผมเอาอะไรคล้องน้องหมานะครับ ผมเอาโซ่ฝึกสุนัขนะครับ ก็คืออย่างนี้ ที่มีขายตามร้านทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะครับ ว่าถ้ามันออกมาเป็นเส้นอย่างเนี้ย แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ให้มันกลับมา เป็นห่วงที่คล้องคอน้องหมานะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอาอะไรไปผูกไปล่ามนะครับ ให้มันออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันนะครับ ครับเวลาเราซื้อโซ่มาเนี่ยธรรมดาทางบางร้านนะครับก็จะขายโซ่ฝึกสุนัขครับก็ขายแล้วใส่ซองอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ เส้นยาวๆเลย นะครับ เวลาเราแกะถุงออกมาเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นเส้นเดียว นะครับ เดี่ยวๆอย่างนี้หลายๆคนเนี่ยงงนะครับ ก็ที่เห็นมาก็เนี่ยจะใส่อย่างนี้กันนะครับ แล้วก็คล้องคล้องหัวหมานะครับ แล้วก็เอาอะไรไม่รู้รัดกันอินงตุงนางแล้วบางร้านนะครับ หนักกว่านั้นก็คือบอกว่าเนี่ยใส่กันอย่างเงี้ย แล้วคอถึงไหนก็หาอะไรมาเกี่ยวๆหนีบๆเนี่ยครับ มันเป็นอย่างนี้ พอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ คนซื้อหลายๆคนก็เข้าใจว่าโอ้โหแม่งวิธีใช้นี่จริงเหรอวะซึ่งจริงมันไม่ถูกต้องนะครับ คนไม่รู้ก็ดันไปบอก มั่วๆไปนะครับ แล้วก็จำกันผิดๆจริง ๆ ครับมันมีวิธีใช้ มันออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณจับอย่างนี้เลย แล้วคุณก็เอาหูนี้ครับ ถอยลงไป แล้วก็ดึงจนสุดครับ เห็นไหมครับ มันจะได้ห่วงแล้วล็อกพอดี แล้วเวลาหัวน้องหมานะครับ เวลาเข้าเนี่ยให้เอาฝั่งเนี้ย มาจากด้านซ้ายนะครับ ก็คือจะอยู่ช่วงบนอย่างนี้ อ่า เวลาหัวน้องหมาเรามาปิ๊บปุ๊บ เวลาเราดึงครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นการคลายตัวของมันไหมครับ เห็นไหม เวลาดึงปุ๊บ เวลาเราปล่อยมันจะคลายตัว แต่นะครับ แต่ถ้าไม่ได้สนใจว่าไอ้นี้อยู่ด้านนี้หรือเปล่านะครับ เราใส่มั่วๆไอ้นี้หมดไอ้นี้อยู่มาด้านขวา แล้วคุณใส่ครับคุณดึง ล็อกครับ มันไม่คลายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ย เวลาเราใส่น้องหมานะครับ มาดูอีกครั้งนะครับ เส้นยาวๆใช่ไหมครับ จับห่วงอย่างนี้ ถอยกดเข้าไป เราก็ดึงให้สุด มันก็จะได้ห่วงครับ อย่างนี้นะครับ จริงๆวิธีการเลือกซื้อนะครับ คือให้เราวัดจากคอน้องหมานะครับ แล้วก็เผื่ออีกประมาณสองนิ้ว ถามว่าทำไมต้องสองนิ้ว สมมุติว่าเส้นนี้มันยาวแค่นี้ ห่วงกลมอะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เวลาเราดึงครับ มันจะไม่ดีเลย์ นะครับ เวลาสมมติเรากระตุกให้มันน้องหมาตกใจนิดนึงกึ๊บ มันจะไม่ดีเลย์แต่ถ้าคุณเอายาวๆครับ คุณต้องดึงแบบดีเลย์มาก นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องการ ใส่ โซ่ฝึกนะครับ ก็ ยังไงก็ซื้อมาแล้วก็ใช้ให้เป็นนะครับ แล้วก็อย่าไปงกครับ ว่าต้องซื้อยี่สิบสี่ ยี่สิบเลยทั้งหมาเนี่ย ตัวเองใส่สิบสองนะครับ สิบหกเงี้ย ไม่ดีนะครับ มันยาวไป
Gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?